การหลอนครับ
สวัสดีครับผมนมเปรี้ยวครับน้องหมานมเปรี้ยวกกอกครับผม
ไม่ได้กลัวครับ
เฮ้ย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 นี่ก็คือหมายูทูบเบอร์นะคะน้องหมายูทูบเบอร์ค่ะ อยู่กับพี่แม่ยูทูบเบอร์นะคะ
นะครับนี่ครับ
อยู่กับแม่หนูนาครับผม
เดินมาครับ
มานั่งมานอนเฝ้าแม่อยู่ตรงแค่นี้นะครับ
วัน
อย่าเห่าอย่าเห่าลูกอย่าเห่า นมเปรี้ยวอย่าเห่าครับเดี๋ยวไปคุยกับนมเปรี้ยวก่อนนะคะเขาจะเห่าคน อย่าเห่าลูกอย่าเห่า
มาเว้ยโจ้เว้ย
เขาเห็นที่หนังที่แม่จะเอาเสือมาผูกไว้หนึ่ง
ช่องต่างมาดูช่องโจ้เร็วฮะ มาเร็วมาเร็ว
อย่าเห่าลูกหลานอย่าเห่า
เฮ้ยโอ้ยโจ้มันคนมาเต็มเลย
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้วเออ ลุงมาแล้ว
ใช่ผู้ใดผู้ใด เขาจะเห่าตามนะคะเห่าตามก็เลยไปประคองเขาหน่อยนึงนะคะนมเปรี้ยวครับ อ่านมเปรี้ยวอยู่กับแม่หนูนาครับผมเอานอนรอต่อนะครับหมายูทูบเบอร์ก็เป็นเช่นนี้นะครับ รอแม่ครับแม่ถ่ายคลิปอยู่ครับผม มารับชมบรรยากาศนะคะทางโน้นทำอะไรกันโอ้ แม่มาต่อย่างเนื้อหมู หอมมากเลยนะคะหอมไกลครึ่งกิโลเมตรนะ รัศมีครึ่งกิโลเมตร อ่าทางโน้นคุณนาทีนะคะคุณนาทีเป็นเจ้าภาพเลี้ยง นั่งไลฟ์สดให้น้องโจ้อยู่ทางโน้น อ่าของน้องเปรี้ยวก็ต้องเป็นพี่โจ้ต้องเรียกพี่โจ้นะคะพี่โจ้กกอกนะคะ ทางร้านค้าน้องมาต่อยนะคะทางนี้ก็เป็นพี่น้องยูทูบเบอร์ พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะเรื่องถ่ายคลิปถ่ายโฆษณาแม่ก็เป็นหนึ่งในนี้นะคะ แม่หนูนาถ่าย อ่าก็เป็นหนึ่งในนี้นะคะแล้วก็ทางโน้นนะคะทางโน้นก็บ้านลุงพลนะคะวันนี้ไม่มีไฟนะคะเพราะว่าได้เก็บหลอดไฟไปแล้ว เก็บหลอดไฟไปเนื่องจากจะเปลี่ยนให้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะโอ้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยงามงามนะคะตะวันตกดินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่พี่จิมนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเออยืนยืนไม่ใช่นั่งวันนี้เราจะไม่เห็นไฟนะคะอยู่หน้าบ้านลุงพลค่ะเนื่องจากได้เก็บไปแล้วรอแผงโซลาร์เซลล์นะคะทางนี้องค์ปู่ปาริจิตนะคะวันนี้ไม่มีลำนะคะพรุ่งนี้น่าจะมีเจ้าภาพโชคดีนะคะดวงดีจากเลขรางวัลมาจ้างลำเนาะให้ชาวบ้านกกอกได้มีรายได้นะคะหันไปทางโน้นนะคะแม่โสระพีจ้าอันนี้ก็เป็นไฟสปอตไลท์นะคะที่โดมแม่โสระพี นะเป็นไฟสปอตไลท์จะไม่เหมือนกันกับที่รอบบ้านลุงเนาะรอบบ้านลุงนะคะจะเป็นไฟตุ้มนะตุ้มไฟนี่ก็เป็นไฟสปอตไลท์อ่าแขวนอยู่นะคะก็สว่างนะคะไปถึงหัวสะพาน อ่าทางหน้าตลาดน้อยบ้านลุงพลโซนโน้นก็ยังไม่มีไฟนะคะทางนี้ได้ข่าวแว่วๆว่า อ่าคุณพี่อนุวัฒน์จะให้ช่างไฟนะคะมาต่อไฟให้นะคะทางนี้นะคะ อืมน่าจะมีการต่อไฟในอนาคตนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตนะคะผม นี่ มีการติดกันศาสตร์หน้าตลาดน้อยบ้านลุงพล แม่ไม่ให้ผมมาด้วยครับ แม่หนูนาไม่ให้ผมมาด้วยครับตอนแม่มาถ่ายแม่เอาไว้บ้านครับผมแต่ตอนเย็นต้องมากับแม่ครับรู้สึกที่จะง่วงนอนนะครับตอนนี้หลับเรียบร้อยแล้ว โอ้สงสารเปรี้ยวจังเลย นมเปรี้ยวหลับแล้วนะครับ นี่นมเปรี้ยวหลับแล้วครับผมอ้าวตื่นแล้ว ตื่นแล้วครับ ได้ยินเสียงอะไรครับ ผมตื่นแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องของผมเองครับนมเปรี้ยวกกอกครับ ลูกพี่ลูกยูทูบเบอร์ครับผม ก็เลยต้องมาอยู่กับยูทูบเบอร์ครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ